One two one two three four.
ก็ไม่รู้สิ เฮ้ยเพลงอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้องโอ้
หนึ่งสองสามโชว์
แค่เพียงหลับตา เธอคงได้ยินฉันบอกว่ารัก
แค่เพียงหลับตาเธอคงได้ยินฉันบอกว่ารัก
สวัสดีครับ เลือกเลยครับเลือกต้องเลือกเลยเหรอเลือก
ต้องเลือกแล้วแหละ
โอเคผมเอาอันนี้แล้วกันครับ ใคร ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
ใครจะอยากเป็นคน ดี ผิดที่ใจ จำมันไม่ควร รักใคร
บูมเคยร้องไว้ตอนประกวดใช่ผมก็เลยนึกขึ้นได้เร็วหน่อยเพราะว่ามันคุ้นหู
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ถือเลยใช่ไหมครับ
ถือได้
โอเคครับอันนี้หยิบเลยอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
อะไรก็ได้ครับ
เอาอันนี้แล้วกันนะครับตรงกลาง รักครับ
ง่ายจัด
รั
ว่าแล้วเพลงนี้
รักเธอทั้งหมดของหัวใจ
รักเธอทั้งหมดของหัวใจ
คุณฟาติมา
คุณฟาติมา ก็ไม่รู้สิ เฮ้ยเพลงอะไร
ใช่ไม่ใช่ร้องโอ้ ก็ไม่รู้เลย
เฮ้ยแล้วร้องเพลงอะไรอยู่อะ
นั่นดิร้องเพลงอะไรล่ะ
มาหนูขออีกอันหนึ่งหนูขออีกอันหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะแก้ตัว
อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉันอาจเป็นเพราะเราบังเอิญอยู่ด้วยกันอาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉันอาจเป็นเพราะเราบังเอิญอยู่ด้วยกันจำได้ไหมเพลงใคร
ได้ แล้วก็มีอะไรกีตาร์นะ
มีอะไร แมดดอกเลย
โอ้โห
ส่งไปก่อน
คือส่งคนแรกที่ไม่รู้จักเพลงสักเพลง
ไม่พี่มั่นใจในตัวแมดดอกมากๆ
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้
ของฉัน
ฉันยังต้องรอคอยเธอต่อไป อีกนานไหม
มาลองนี้เหรอ ทำไมเนื้อมันดูเยอะๆ
ฉันยังต้องรอ
นานไหมต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉัน
ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม
อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะกับเธอ
เลือกใบหนึ่ง
ใช่ครับ
อันแรกเลยครับ
ไหนโชว์ครับ1 2 3โชว์
คำว่าช่วยครับ ช่วยพูดมาสักคำได้ไหม ฉันไม่รู้เธอคิดยังไงหรือว่าฉันไม่ได้อยู่ในสายตา แค่เธอนั้นพูดออกมา
ช่วยพูดมาสักคำได้ไหม ฉันไม่รู้เธอคิดยังไงหรือว่าฉันไม่ได้อยู่ในสายตา
เพลงนี้ชื่อว่าถ้าเธอไม่ได้คิดอะไรครับผม ของศิลปินสุดหล่อเท่บูมสหรัฐ The Star Idol
ช่วยพูดมาสักคำได้ไหม
อันนี้เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของผมนะครับซึ่งผมก็ตื่นเต้นกับมันครับคือผมไม่เคยทำ MV เพลงมาก่อนแล้วก็ไม่เคยมีเพลงเป็นของตัวเองมาก่อนครับผมได้เขียนเพลงไปนะครับแล้วก็ลองส่งไปให้พี่หนุ่มฟังครับเขาก็ใช้เรื่องของผมนั่นแหละครับไปแต่งเนื้ออีกทีหนึ่งครับ
แรปมันมาจากประสบการณ์ตัวเราเอง
ใช่ครับก็คือแรปที่ผมใส่ลงไปนะครับก็เป็น ส่วนที่มาจากประสบการณ์โดยตรงของผมเองครับ
ฉันเองก็ยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมว่าเรื่องอะไรทำไมต้องตามใจเธอในทุกๆครั้งรักเอ่ยบอกฉันที่ดูเหมือนเธอจะมีใจตั้งแต่รองเท้าคู่นั้นที่ใส่มาคู่กัน
อยากจะฝากทุกคนนะครับติดตามได้นะครับ อย่างผมก็จะมีเพลงแรกที่ออกมานะครับ ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่มาจากประสบการณ์ของผมเลยโดยตรงครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ต้องฟังครับ แล้วก็เพื่อนๆอีก 7 คนนะครับ ก็จะมีเพลงของตัวเองครับทยอยปล่อยออกมา อาทิตย์ละเพลงนะครับ ใช่ อย่าลืมติดตามนะครับ
ช่วยพูดมาสักคำได้ไหม ฉันไม่รู้เธอคิดยังไง หรือว่าฉันไม่ได้อยู่ในสายตา แค่เธอนั้นพูดออกมา โอ้โห ช่วยพูดมาสักคำได้ไหม